สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะพี่น้อง นี่พี่น้อง คงรู้นะครับพี่น้องวันนี้ว่าตุ้ยมาอย่างนะพี่น้องนะนี่ ไปบ้านโนนแพงพะนะ บ้านไหนพี่น้อง อันนี้บ้านขวาด้วยพี่น้องนี่ เดี๋ยวตอน มาไหว้เป็นก่อน ผ่านมาพอดีผมจะไปตลาดครับ โอ้ แวะมามาแวะไหว้เป็นกันนะ นี่ครับ สาธุปูเด้อ นี่พี่น้องพี่น้องจำได้เนาะ นี่ สาธุปูเด้อสาธุครับพี่น้อง วันนี้มาหาร้านอ่าลูกสาวพี่น้องนี่ เลยแวะไปตลาดพี่น้อง ขับมอเตอร์ไซค์มา ขับมาจากบ้านโนนแพง ต้นไม้ยังไม่ต้องตื่นนะครับเนี่ย ครับ นี่ครับพี่น้อง บ้านสะพอน ครับเอาแวะตลาดกันนิดหน่อย ขอบคุณพ่อแสงเด้อพ่อแสงมันวาสิมาประมาณน่ะ ทุ่มหนึงพี่น้อง เนาะ มันเลยโอนมาฝากมาก่อนพี่น้องโอนมาก่อนเนาะ เป็นว่าโอ้สุดยอดเลยนะครับพ่อแสงนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อ๋อครับผม ครับผมโอ้ยพี่น้อง
ได้ได้เลยค่ะ สิบ ร้อย
นี่ครับพี่น้อง ซื้อปลาทูครับเพิ่นอยากกินหยัง
ร้อยหกสิบลดได้ไหมพ่อร้อยห้าสิบได้ไหมร้อยหกสิบเดี๋ยวร้อยห้าเดี๋ยวร้อยห้าสิบค่ะลดให้นะคะ
ได้ ครับ ครับผมนี่ครับพี่น้องอาจจะหมุนนิดนึงได้ครับ ถือผู้เดียวพี่น้องเลย ผู้ว่า นี่ โอ้ อันนี้จักบาทครับนี่
ยี่สิบจ้ะ
เนี่ยบอก
เนี่ย มัดละยี่สิบบาท
เดี๋ยวจังไปเจอกันที่บ้านคุณหน่อยพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง มาแล้ว เข้าบ้านมาแล้ว <laughs> พอตุ้ยครับมอไซค์ได้พี่น้องเนี่ย ปลาทูเต็มมายานี่ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่แน่มื้อนี้ถ้าผมอยู่นะ ผมจะอยู่จนหอดนะพี่น้องเด้อเพิ่นซ้อมกองเหย้าพะนะ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าบ้านเพิ่นมีกองเหย้านำนะ ผมเพิ่งรู้ครับว่าว่าว่าบ้านเพิ่นตีกองเหย้าเก่งพี่น้อง เพิ่นมาจ้างให้เด้อว่าซั่นห้อย พี่น้องเพิ่งรู้ได้อนี่ นี่พี่น้องโอ้ เขาท่าเขาท่าเขาท่า ครับ อยู่รถอย่างอ่ะ
พอเราวงจากมาอยู่ในรถ
ใส่ ซื้อไปซื้อมาเนี่ย ทอมาทู่ได้น้ำจิ้มมันเสร็จเองตัว ต้องขอบคุณแต่พ่อแสงด้วยนะครับหลายๆคนสนับสนุนมาตัว วันนี้จะทำ เมี่ยงปลาทู อ่าเนี่ยนะ
มาเลี้ยงไหม
ว่าไม่เราไปอยู่หัน
เออบ่ลงรถจักเดีย
เราปวดหัวเราปวดหัวทุเรียน
ปวดหัว
ปวดหัวทุเรียน
โอ้ยลูกว่าสิชวนเออไปเอา
ส่วนไปใส่
ลูกว่าสิชวนไปวันศุกร์
อ่าเนี่ยไว้นี่ละอ่ะ
เออตลาดนัดวันศุกร์ไป
ก็ไปมาแล้วนี่
ไปวันพุ่นเด้
ได้ไปยังเล่นนี่ล่ะ
ตลาดพุ่นเด้เซพุ่นบอก
สีสี
ก็
อยากอยู่ใดว่าเขาบ่ฮู้ว่าเราอยู่หัน
ก็ที่ไหนล่ะนั่นก็ได้ดอกอยู่นี่ละ
มันเป็นตลาดตลาดคลองถมนะว่าตัว
คอยไปเอาน้ำก่อน
นี่
เอา แล้วคอยไปเอาน้ำก่อน
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวเราเอาน้ำจิ้มมาไปทอดตัวหลังมักตัว มือจะไปก็ได้ดอก
ฮะ
มึงได้ก็ไปได้ดอกกูเนี่ย
มันมีตะวันศุกร์ดิ
โอ้ผู้ใดเปิดเพลงล่ะ
น้ำกิน
น้ำหยัง
น้ำแพ็ค
เป็นผู้ซอยซื้อเอ็น้ำจิ้มมาเป็นเจ้
เดี๋ยวเบิ่ง Google ก็ได้บ่ยาก มันต้องมีเตียงครบ
โอ้ยอย่าว่านั่นนี่ก็ได้ผู้ใดเอ็ดหยังเนี่ยเสียงหยังเนี่ย
มันน้องของน้ำว่าตะโก
เออลืมซื้อบักนาวไหม
นั่นบ่มีบ่ยากบ่อยู่ต้นนี้เดี๋ยวเขาไปเก็บพวก
บ่ เอาลูกสาวตื่นแล้วเตี่ย อีน้อยตื่นแล้วเตี่ย โอ้ยขอไปขอขอไปหน่อยมา นี่ครับพี่น้องโอ้ยโอ้ย ผมอยากเห็นแบบๆเว้ย
นี่แหละคือแล้ว
แซงมาไอ้ของเก็บของแซงมาสิบบาทนี่เพื่อนจะสิแปลนถึงในบาทเนี่ย
พูดอะไรของคุณของนึง
เออโอ้ยแปลนแค่ละ ซื้อน้ำโคกตัวน้ำโคกน้ำเค้กตัว อ้าวพี่น้องครับ เมื่อกี้ไปจ่ายตลาดมา เป็นไงกับผมจะไปคุยลองเบิงพี่น้องผมจะไปนั่งคุยกันเล่นกับเพิ่นคอยเพิ่งหัวบ้านบ้านตีกองเงา จนออกงานออกงานเป็นตัวพอธรรมดาตัวเนี่ย
แมน
เอาเพิ่งรู้ได้เนี่ย
มีกองเงาตัวใดดิ
เมื่อนี้เขาที่สอบให้แสดงว่าอยู่มื่อนี้ได้เบิ่งด้วยซะพ
แมี่นบุญ
น้องโปรดติดตามเด้อ
นี่ก็บุญบุญเดือนสามบอกกันสิเอากองเงามาจากของไหน
เออ แมน โปรดติดตามพี่น้องนี่ครับ ผมสิพาพี่น้องเบิ่งได้พี่น้อง คนบ่ายตื่นแล้วมันบ่
ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
เออพ่อมันตื่นจีดอก นอนกินมากินแม่งแต่ หัวว่าพ่อพ่อแม่ใจสีขาแต่นั่น เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้อง คลิปหนังพ่อไม่บางเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะเดี๋ยวโปรดติดตามวันนี้จะไปอย่างอีกต่อพี่น้อง มาคนหน่อยพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ